โดยชอบแล้วพระพุทธเจ้าอุทานขึ้นว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อม ทำความสงสัยให้สิ้นไปได้ เพราะมารู้ว่าธรรมทั้งปวงเกิดจากเหตุเมื่อเขาไปดับเหตุมาแล้วผลก็ดับไป สมณพราหมณ์เหล่าใดผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ ก็ไปเป็นอุปมาเหมือนสุริโยไทยย่อม โผล่พ้นขึ้นยุคันธรแห่งบุรพาทิต ย่อมกำจัดความมืดซึ่งเป็นอภิชฌานั้นเสีย เห็นสภาวะความเป็นจริงที่มีอยู่เพราะความมืดนั้น สลายไปชั้นใด ยถาภูตยทัศนะก็ย่อมเห็น เหตุปัจจัยเหล่านั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้เราจะมา เอาความสงสัยไปไต่ไปถามไปซักไซ้ไล่เลียง อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีทางที่จะสิ้นสงสัยได้ ความสงสัยจะสิ้นไปได้ด้วยความเพียรพยายามเพียรเพ่งอยู่ เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลย ไม่มีอย่างอื่นไม่ทำอย่างอื่น อุปมายังไงดีอ่ะพระนิพพานเป็นเครื่อง ความดับทุกข์ดับร้อนนี่มันเป็นสิ่งที่จะว่าไงอ่ะ จะเปรียบเป็นอุปมาหลายๆอย่าง เปรียบเสมือนเพชรอันงามเม็ดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในก้อนหินนั้น เขาบอกว่านี่เพชรเม็ดงามที่ใส สุดๆอยู่ในหินก้อนนี้ เธอจงพยายามจัดการเอาที่ หินนั้นเป็นหินเพชรที่แข็งแกร่งมาก บุรุษคนหนึ่งมีความลนลานที่จะจะได้ด่วนไวฉับพลันก็เอาค้อนมาตีมาทุบ จะทุบเท่าไหร่จะตีเท่าไหร่ก็เหนื่อยเปล่าหอบคักๆอยู่ ก็ลามือไปเสีย สุดท้ายมาผู้หนึ่งว่าโอ้จะต้องเผา จะต้องเอาหินเพชรนี่ไปเผา ให้มันเร่าร้อน ให้มัน อ่อนลงจากความเป็นหินแข็งให้มันแตกผุออกมา ก็จะเห็น จะรู้เห็นได้ด้วยวิธีอย่างนี้ ฉะนั้น การบำเพ็ญตบะตโปจะพรหมจริยัญจะ การประพฤติเยี่ยมพรหมที่บริสุทธิ์สะอาดต้องตโปจะพรหมจริยัญจะพรหมจรรย์นี้ต่อทองมีตบะเป็นเครื่องเผา นั่นยังไงอาตาปีเพียรเผากิเลส เมื่อเผากิเลส ความชอบความชังดีใจเสียใจอภิชาโทมนัสสังก็ย่อม ออกไปกิเลสคือความชอบชังมีอยู่ในจิตนี้ เมื่อมันอยู่ในจิต จิตเป็นผู้ รับเป็นผู้รู้อยู่ในจิตเมื่อเราไปเพียรเพ่งมันไปเผามันมันก็ร้อนสิ มันก็ดิ้นอยู่นั่นสิ มันร้อนมันดิ้นนะมันคือมันกำลังจะกำลังจะชักตายกำลังจะดิ้นตาย ให้ว่า สมนามึงเนมึงสิดิ้นตาย มันกำลังจะดิ้นตายชักตายแต่มันมันดิ้นอยู่ที่หัวใจของเรา มีกุศโลบายอันนี้ก็สามารถที่จะ รู้ได้เห็นได้จงอุตสาห์ ทนดูทนจะรู้จะเห็น จงนั่ง จงนั่งทนจะทนนั่งทนดูจะดูเห็น พูดไปยาวก็ยาวแต่พูดให้สั้นว่า ก็เหมือนเหมือนบุรุษผู้ต้องการไฟ เอ่อเอาไม้ต้องเอาไม้ที่แห้งแล้ว ไม้ที่ชุ่มไปด้วยยางเอามาสีไม่เกิด ไม่เกิดไฟ แม้จะยกขึ้นจากน้ำแล้วก็บนบก ยังเปียกอยู่ก็ไม่ชุ่มไปด้วยยางไม่แช่อยู่ในน้ำก็ยังสีไฟไปได้ ไม้นั้นจะต้องไม่มี ไม่ชุ่มไปด้วยยางไม้นั้นจะต้องไม่แช่อยู่ในน้ำ ไม้นั้นต้องเป็นไม้แห้ง บุรุษต้องการไฟจากไม้แห้งนั้นเขาต้องเอาความเพียรพยายามมาเอาไม้สองอันมาสี สีสี สี ภาวิตาปโวริกตาให้มากให้ยิ่งจริงๆจนเหตุจนปัจจัยของความเสียดสีนั้นมันพร้อมมูลที่จะร้อน เป็นตะบะเผา เสียดสีซึ่งกันและกัน ทีนี้บุรุษที่โง่เขลา ก็ไม่รู้จัก ไฟอยู่ในนี้มีแน่อยู่ในไม้แห้งเนี่ยนักปราชญ์ว่าไฟอยู่ในที่ไม้แห้งเนี่ย กูคิดแก่จะสีเว้ย กูจะเอาแบบง่ายๆว่ะ เอามีดอิโต้มาฟันเอ้ยไฟในนี้มีแน่เลย ก็ไปเอามีดเอาพระมาฟันออกมาไม่มีอะไรอยู่นะมีแต่ไม้จิ้มเขียวเห็นไม้ ก็ได้แต่ไม้จิ้มเขียวไม่มีไฟอยู่นั่นเลย เอ้ยขี่ตัวนางปราชญ์เพิ่น ว่ามีไฟคือโค่นเห็นแล้วเห็นมีอย่างหาแล้วไม่อย่าง ไม่จะเห็นได้ยังไง มันก็เห็นไม่ได้วิธีการนะมันต้องเอา ไม้ที่แห้งสองอันนะ เสียดสี กันไปจนร้อนร้อนแล้วก็จะเกิดไฟขึ้นมาฉันใด วิริยนะทุกขมาเจติลงพุทพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรได้ไฟได้ ได้เพราะความเพียร เหมือนไก่ฟักไข่อย่างเงี้ย อุปมาเหมือนไก่ฟักไข่ก็ใช่ อุปมาเหมือนบุรุษต้องการมาสีไฟ แต่จะบอกให้ชัดเจนลงไว้ว่า ไอ้ไม้ที่ชุบปริยางแช่อยู่ในน้ำก็คือเครื่องหัดผู้ครองเรือนนั่นเอง ชุ่มปริยางคือกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะเต็มอยู่ในกามลสันดาน นั่นแหละคือยาง อันเปียกชุ่มแช่แถมยังแช่อยู่ในน้ำอีกเลยคือเป็นผู้หมกมุ่นอยู่รูปรสกลิ่นเสียงเคียงสัมผัสคฤหัสถ์หวงแหนไม่แก่นสาร แต่คฤหัสถ์นั่นหวงแหนนักหนาแก่นถือว่าแก่นสารนักหนา เอ่อก็ต้องพอใจนักหนาที่จะต้องฟังหมอลำคลำเนื้อหนัง โอ้ยสุขอยู่ในเมืองฟ้าไม่แต่แดดก็ฝนสุขบางคนไม่แต่ เมาก็มวนเฮ้อเฮ้อเฮ้อหายไม่ได้สอ พระนิพพานโอ้ยอนัตตาบ่มีตัวมีตนยิ้มยิ้มยับยับ เฮ้ยเกิดอะไรขอก็ให้ได้ ให้กินได้กินแล้วว่าดีได้กินแล้วว่าดี นี่ปุถุชนผู้หนาไปด้วย ไอ้ความเห็นผิดจิตก็เป็นอย่างนั้นแหละ ข้าน้อยก็พูดไปตามข้าน้อยพูดอย่างนี้แหละคุณแม่เอ้ย ให้พิจารณาตามที่เป็นแนวทางแนวธรรมที่ท่านสอน ท่านเข้าใจไหม หมาขี้เลื่อน ไอ้ตัวหมาขี้เลื่อนนั่นมัน มันไม่รู้ว่าไอ้เหตุที่มันทุรนทุรายมันก็คือขี้เหี้ยนอยู่ในโต้มัน หมาสติหมาปัญญาฝ่าย มันบ่เป็นสติปัญญาของผู้เป็นผู้ที่เห็นแจ้งเห็นจริง มันคิดว่ากับอีหลีมันบ่แม่นคือกัน ภาษาบ้านเฮาคิดว่ากับอีหลีบ่แม่นอันเดียวกัน คือกันกับความคิดของหมาขี้เหี้ยน หมาขี้เหี้ยนมันถามมันว่าโอ้ยที่กูเป็นแต่อยู่แต่กินนี่ เป็นขี้เหี้ยนอยู่ในขี้กูน้อ ขี้เหี้ยนที่อยู่ในขี้กูนี่กูสิบรรเทามันโดยวิธีเอาไปเอาซี่มาโลสันเอาอันนั้นอันนี้มากิน กูสิไปกินหมาดเข้าไปนี่ให้มันห่อนมันขามันตายหรืออย่างตำบรรเทากูสิไปนอนอยู่กองไฟที่มันอันมัน อันสียุบลงใหม่ๆให้มัน ให้มันอุ่นๆบาดนี่กูเสียวขี้กูนี่ไปเกลือกกลัวอยู่ขี้เถ้าอุ่นๆบาดนี่มันก็สิเหย่าว่ะขี้เหี้ยนก็สิเหย่า กูก็สิผ่อนคลายสบายจักหน่อยเลยเฮ้อ มันเป็นสติหมาปัญญาควายมันก็เลยเป็นจังซั่น สติปัญญาปุถุชน นันตโนวะทุกิโตโหติทุกเขวะ นินทิโต เพราะมีความทุกข์นั่นแหละจึงเพลิดเพลิน เพราะเพลิดเพลินนั่นจึงมีทุกข์ในวาลีว่าบ่ถือเรื่องมันลดไป ภูขามันเป็น ไม่ได้เรียนคักมาจำคัก คนที่เพลิดเพลินยังเป็นทุกข์ ที่มีทุกข์นะเพลิดเพลินเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากเลย ที่เรามีทุกข์ขันธัสสะอันตากริยายะอุปทานขันธ์ยังยึดมั่นอยู่ในรูปในนามในกายในใจยังมีอยู่ นั่นแหละเราจึงเลยหา หาความเพลิดเพลินเป็นเครื่องระบายทุกข์ ก็เหมือนยายแก่ไปหาเข็มอยู่หม่องมันทีมัน ไอ้อีหลามึงมาหาเข็มใช้กูได้เถอะ หาอยู่เจ้าเสียอยู่วันไหนล่ะ เสียอยู่วันไหนวันหนึ่ง ก็มาหาอยู่วันแจง อันนี้ก็หลายวิธีการ อุปมาแล้วยัง ฉะนั้นผู้มีปัญญาดีย่อมย่อม ฟังแล้วย่อม พิจารณาติตรองตามเห็นสิ่งได้ พระธรรมคือเหตุธรรมญตารู้จักเหตุอัตตัญญตาเป็นผู้รู้จักผล ผู้มีปัญญาดีย่อม ย่อมพิจารณาตามเหตุตามผลเหตุอยู่ที่ต้นผลอยู่ที่ปลายไม่เป็นอย่างอื่นไปแน่นอนที่สุด ธรรมัญญตาไม่รู้จักเหตุ เหตุแห่งความทุกข์เหตุแห่งความสุข เหตุแห่งความเสื่อมเหตุแห่งความเจริญมันอยู่ที่กายและจิตนี่เอง อย่างที่พระพุทธเจ้าว่ากายอัญญาวานะเครื่องกองศอกที่ประกอบด้วยสัญญาและใจนี่แหละ ทุกข์ก็อยู่ที่นี่เหตุที่เกิดทุกข์ก็อยู่ที่นี่ข้อปฏิบัติความดับทุกข์ก็อยู่ที่นี่ท่านทั้งหลาย ท่านอย่าไปหาที่อื่นอย่าไปทำที่จะไม่เจอ จะเป็นเหมือนม้าขี้เลื่อนนั่นเอง วิ่งไปที่นั่นเป็นไปที่นี่สุดท้ายมันก็ ตายแง่เลยสุดท้ายไม่รู้แล้ว ให้ทำเหมือนกับมะม่วง ทำเหมือนอย่างมะม่วง เราปรารถนาอยากจะกินมะม่วงสุก อย่างท่านอุปมาทำให้ฟังว่า เราก็ปลูกลงไปปลูกความเพียร ปลูกลงไปเสร็จแล้วก็ เอาน้ำมาลด มาลดเอาปุ๋ยมาใส่ไล่แมลงคอย รอวันรอคืนรอเดือนรอปีเหตุปัจจัยมันจะขึ้น มันเป็นแปลกประหลาดมาก คอยอยู่ทั้งน้องแง้วกับดินดำน้ำซุ่มปลูกไม้ทั้งปลูกมะม่วงทั้งลงกับเป็นหน่วยทั้งเทิง คอยปลูกลงใส่ดินคอยเอาปุ๋ยมาใส่เอาน้ำมาหด สุดท้ายไม่หอดตามกาลเวลามันก็จะเกิด ก็เกิดเป็นมะม่วงขึ้นมาเป็นมะม่วงแล้วก็บ่ท่านได้กินแซ่บกินหวานอะไร เดือน เดือนสามเท่าหัวแมงมีเดือนสี่เท่าหัวแมงวันเดือนห้าเท่าบักหกบักบกเดือนหกตกปุก มันก็ต้องมีหนึ่ง ควรจะเป็นดอกควรจะเป็นหมากหน่อยควรจะเป็นหมากใหญ่ควรสิ สุกสิหามสิเฮิม มันก็ต้องรอเวลา แปลกประหลาดอยู่อันหนึ่งด้วยคุณแม่เอ้ยพิจารณาภาษาธรรมะหรือว่าอภิชปาตัณหามันล้ำหนา ความอยากได้ผลมันล้ำหนายกตัวอย่างเห็นง่ายๆเลยความ มีพ่อใหญ่ก็ตามพ่อน้อยก็ตาม อันเท่าพ่อไม่ยังไรแม่เอาผ้าไปฝนให้ใครเนี่ยผ้าขี่ยังเจ้านั่น ใช่ล่ะเอามาที่ล่ะเพื่อก็เอาผ้านั่น ไป ไป บนหินอยู่เอามาน้ำเอามาขันหนึ่งก็ว่างลง เอาหินวางลงเอาผ้าขี่เป้ ขี่สนิมใหญ่นะเพิ่นก็ไปถูหะขากขากขากเอาน้ำใส่ ถูไปถูมาว่าท่านใดพ่อสองสามกากสี่กากเอามือไปลูบเบิ่งแหละ จักบัติคมพอวันไหน นี่มันบอกยี่ห้อว่า ไอ้ความอยากได้ความคมมันล้ำหนา อภิชปาตัณหามันล้ำหนา ของแต่ภาวนาจักหน่อยหนึ่งบ่ได้พ่อข้าว ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม จริงทั้งหลายทั้งปวงอาศัยกันเกิด อาศัยว่าร่างกายสังขารที่เฮามันมีอยู่ เฮานั่งไปในเฮาเจ็บเฮาปวดเฮาโรดเฮาลาวแสนทนทรมาน ความทรมานความเจ็บความปวดมันบ่มีตัวมีตนมันดอก มันของจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็อย่างว่าเนี่ย อาศัยผัสสะคือกระทบกัน ร่างกายที่ประกอบกับจิตใจเนี่ยมันกระทบกับของแข็งคือทางลม คือของแข็งเลยกระทบมันเป็นชื่อว่า กายสัมผัสสะทุกขเวทนา ไอ้เวทนาความเสพเสวยความเป็นทุกข์ความเร่าร้อนร้อนอากร้อนก้น อันเนื้อทนบ่ไหวเนี่ยมันบ่มีตัวของมันดอก ให้ ให้เฮาอดล้นทนเฝ้าดูให้มี ให้มีฉันทะความพอใจเฝ้าดู ให้มีมนสิการะ ใคร่ครวญดู ให้มีสมาธิเป็นประมุขเฝ้าดูให้มีสติเป็นใหญ่ ให้มีปัญญาเป็นที่ยิ่ง แล้วก็มันสิ วิมุตติสิเป็นแก่น และอสังขตะความบ่ปรุงแต่งมันสิรวมลง แล้วก็สิมีนิพพานเป็นที่สุดรอบอันนี้ตามหลักวิชาเพิ่นว่า หลวงพ่อก็เข้าใจตามความเข้าใจที่ว่าแล้วนะ บาดนี้เมื่อเฮามา อ่าเฮามานั่งลง นี่ ไอ้ความเจ็บนี่มันขี่ตัวเฮา อย่าไปหัวซามันอย่าหัวซาอย่าหัวกาแฟอย่าหัวไมโลของมันอย่าไปสนใจมัน คันเอาจิตไปแบบไหนสำนึกอยู่ในใจเฮาอยู่บนหัน ฟังเรื่อยๆไม่ใหญ่พ่อใหญ่พี่น้องพาเนตรเฮา สำนึกอยู่ที่ไหนใจเราอยู่ที่นั่น ไอ้คันเฮาไปสำนึกอยู่มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมาน จะให้ฮู้จักอีกว่า ไอ้ ผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้นี่คือสภาพ จิต ว่าในสิ่งที่ถูกรู้ที่ว่าเวทนามันมีชื่อในภาษาธรรมมันว่า ไอ้เวทนาเจตสิก ไม่ใช่จิต เวทนาเจตสิกเป็นอันเวทนาความเจ็บปวดมันคือหยัง ผู้รู้คือจิตอุปมาคือน้ำที่ใสๆนั่นนะ ไอ้เวทนาเจตสิกไอ้ความเจ็บปวดที่มันเผาลนเฮาอย่างมันคือสี มันคือสีที่มันมาผสมกับน้ำแต่ว่ามันผสมกันแล้วมันคือกันกับน้ำความเป็นน้ำที่ใสขาวหายไปเลย สียังเข้าไปหลดเป็นอันเดียวกันโหลด เจ็บเป็นเฮาเฮาเป็นผู้เจ็บ แท้จริงเนี่ยจิตก็อันหนึ่งเจตสิก ความเจ็บปวดคืออันสองไม่ใช่อันเดียวกัน จงเฝ้าดูรู้เห็น เฝ้าอยู่กับผู้รู้ และสิ่งที่ถูกรู้ก็อีกอันหนึ่ง นี่ ผู้ขาผู้ว่าแล้วแลมเนี่ยเฮ็ดมาเมืองแล้วไปเรียนว่าปรมัตถธรรมสี่ รูป จิตเจตสิกนิพพาน รูปคือสิ่งที่ไม่รู้อะไรเลยรูปที่เป็นร่างมหาภูตรูปทั้งหมดนี้รูปที่เป็นร่างก็รูปรูปไม่รู้อะไรเลย รูปที่ไม่มีร่างคือรูปอาศัยคือรูปสีรูปเสียงรูปกลิ่นรูปรสรูปโผฏฐัพพะ เป็นร้อนแข็งสภาวะนี้มันไม่รู้อะไรเลย ที่มันรู้อะไรเนี่ยคือน้ำ คือน้ำถ้ามองกายเพ่งกายก็จะเห็นเวทนา นี่ ถ้าเอาจิตมานั่งเพ่งกายก็จะเกิดความเวทนาทุกข์ขึ้นมาเจ็บปวดขึ้นมา ถ้าเราเพ่งดูเวทนาก็จะเห็นจิต เพิ่นบอก คันเฮาเบิ่งเวทนามันจิตโอ้ไอ้เวทนาเนี่ย มันสิเจ็บปวดมันสิมี เจ็บขาปวดขาเจ็บก้นปวดก้นเอาคนตายที่บ่มีจิตมีใจมันไม่มีขาบ่มีก้นบ่ มีขาก็มีก้นก็มี แล้วมันเอาไปถูกหามไปใส่ไฟกกเข่งมันไงนะเวลาเขาไฟจูดขึ้นมันอุยว่า มันว่าโอ้ยเจ็บขาได้เจ็บดากได้มันว่าบ่มีเลยบ่จริงจักเม็ด โอ้ยไม่รู้อยู่เสยใจมันเสยสนิทคัก อ้าวถ้ารูปคือร่างอันนั้นน่ะ มันปวดอยู่ที่รูปอันนั้นที่ร่างอันนั้นน่ะ รูปนั่นร่างนั่นมันมันคือวัวปากนี่ แต่ รูปที่เป็นร่างไม่มีวิญญาณผู้รับรู้นั้น ไม่รู้อะไรเลย มันเป็นจริงๆมันไม่รู้อะไรเลยรูปที่เป็นร่างนั้นรูป ไม่รู้อะไรเลยเพราะวิญญาณรับรู้ไม่มี แท้จริงก็วิญญาณความรับรู้ที่มีคือจิต โอ้ยเสียงเนี่ยเขาเรียกว่ารูปเสียง มันไม่รู้อะไรเลยเสียงเนี่ยที่ท่านรู้ว่าเสียงเกิดขึ้นเสียงตั้งอยู่เสียงดับไปท่านไม่ได้ใส่ใจดูเขามัน ถ้าเสียงดีเสียงไพเราะเพราะเพลงกับเขาเสพสวยเอ้ยเอ้ยมาว่ามวนเทพเดชพระคุณหลวงพ่อ ว่าเป็นหัวนอ ก็อ่อนซ่อนเสียงเข้าไปในเสียงเสพเอาเสียง หารู้ไหมว่าเสียงนั้นน่ะเป็นรูปเป็นสภาวะรูปไม่รู้อะไรเลยที่รู้ว่าเสียงเป็นอย่างนั้นเสียงมันก็คือจิตของท่าน ต่างหากเป็นผู้รับเป็นผู้รู้นั้น อารมณะที่ที่นี้เราไม่รับไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นไม่ฝึกไม่ฝนเราทนอยู่สุดท้ายเราหนีมัน เรายินดีไปทางสิ่งที่เราชอบเมื่อเราชอบใจแล้วก็ยินดีกับมันเราไม่ชอบใจก็ผลักมันยินดีที่ชอบมันก็เป็นกามตัณหาที รูปเสียงกลิ่นรสที่ดีแล้วก็ชอบมันก็เป็นกามตัณหา ตัณหาคือความดิ้นรนอยากได้มาสิ่งที่ชอบใจ แล้วสิ่งที่เราไม่ชอบใจล่ะ เราก็ดิ้นรนจะผลักไสให้มันหนี มันก็ไม่หนีอ่ะ บอกเจ็บอยู่ในดากได้โตเข้าเนี่ยมันบ่หนี บ่หนีมันก็ดิ้นที่หวานดิ้นด้น ปีนขวมปีนง่ายนั่งทุกโอ้ย พระนั่งโดนพระตาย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  เทศโดนพระโรพงานเทศโดนตายแท้ว่าว่า คนสิตายเพราะแห้งดิ้นอยู่นี่ ทุกคนโปรดฟังทุกคนโปรดทราบบ่มีผู้ใดสิบ่เจ็บบ่ปวดบ่โลดบ่ลาว บ่มีเลยปุถุชนเฮาเฮาเพ่งเพียรนี่มีแท้เป็นแท้ แต่ว่า เฮ็ดจังสิล่ะ มันสิหลุดพ้นไป ผู้ขาได้ทดสอบบ้างแล้วอ่าเนาะตัวนี้แต่ว่าผู้ขาเป็นคนโง่ ผู้ขาว่าส้นตีนกูนี่หนาแห้ง กูสิสู้กับมึงได้ก็เลยยืน ยืนว่าเออ บัก กายจิตพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าอยู่นี่มีทุกข์ ที่มีเหตุเกิดทุกข์ขอว่าที่ว่าที่ความนับทุกข์ กายนี่มีกายวิญญาณจิตมันอยู่ในขาที่ตีนกูนี่แล้วมันจะไปกระทบของแข็งในพื้นนี่มันเอิ้นว่าผัสสะ ผัสสะแล้วมันจะเกิดเวทนาคือ ความเสียสวยครบขึ้นมา เสร็จแล้วจะเกิดทุกข์เกิดร้อนขึ้นมา กูสิรู้ล่วงหน้ามึงก่อนมึงมีหยังขึ้นมากูสิเฝ้าดูมึงมึงสิมาหลอกกูในตัวกูไง ก็ยืนเฝ้าดู มนสิการะทำใจโดยแยบคายว่า ต่อไปนี้ผัสสะเกิดขึ้นแล้ว เมื่อผัสสะเกิดแล้ว เวทนาจะเกิดขึ้นมานะ จงมนสิการะไว้ให้ดี มันจะ มึนจะชาจะเจ็บจะเจ็บน้อยจะเจ็บมากจะเจ็บแรงจะจะออกร้อนจะออกรนจะทนไม่ไหวนี่คือเหตุปัจจัยของมันจะเป็นอย่างนี้นะ มึงต้องรู้ไว้อย่างนี้นะ จินตายานรู้ไว้อย่างนี้นะ รู้แล้วก็วิชานั่นนี่วิที่รู้อย่างนี้เรียกวิชา จรณะ กะทำลงไปประพฤติลงไปนิเพทะเจาะลงไป สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะสภาพจิตเราไม่มีความเป็นใหญ่ศรัทธาเราเป็นใหญ่ วิริยะเราเป็นใหญ่สติเราเป็นใหญ่สมาธิเราเป็นใหญ่ปัญญาเราเป็นเป็นใหญ่ เราพยายามสร้างความเป็นใหญ่ที่ห้าอย่างนี้ลงไป เรียกว่าอินทรีย์ ความเป็นใหญ่เป็นใหญ่ยังไม่พอต้องเป็นพลัง ศรัทธาเป็นพลัง เชื่อมั่นเป็นพลังสติเป็นพลังวิริยะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิเป็นพลังเพิ่มเข้าไปอีก แม้จะเป็นแม้จะตายพระพุทธศาสดาของเราว่า แม่ เลือดในกายจะเหือดแห้งอย่าเหลืออยู่แต่หนังหุ้มกระดูกก็ดีถ้า บุรุษ ผู้กระทำความเพียรไม่ยังยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์จะไม่ลุกเลย ตายก็จงตายเถิด นี่ถ้าเราตัดใจเราไปอย่างนั้น แน่นอนที่สุดอาตมาก็ทำอย่างนั้น ยืนเข้าไปก็เห็นมันขึ้นมา ตามนั้นเลย มันพุ่งขึ้นมาเลยค่อยๆเพิ่มพูนเพ่งเพียรเรา เรา กระทำลงไปมันคอยมันคอยสันตติขึ้นมา มันคอยเพิ่มขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาระหว่างสงครามระหว่าง ธรรมกับอธรรม สงครามความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์เวทนาอุปทานขันธ์มันกำลังขึ้นมาแล้ว มันกำลังจะขันเรามันกำลังจะมัดเรามันจะเป็นสังโยชน์ร้อยรัดเราให้เป็นทุกข์ เราจะตัดสังโยชน์เครื่องร้อยรัดนี้ให้ได้ด้วยพลังธรรมแห่งศีลสมาธิปัญญาบารมีของกูนี่แหละ กูเนี่ยวีรบุรุษผู้สุดยอดศิษย์พระโคดมไม่ถอยแน่กรรมฐานต้องตั้งมั่นแน่ มึงอย่าเล่นกับกูกูนี่บ้าไม่พอดีนะ ยืน เฝ้าดูเฝ้าดู สี่ชั่วโมงครึ่งที่พ่อแม่ทั้งหลายเอ่ยเวทนา นั้นมันมีชื่อว่าสัมผัสสัจจาทุกขเวทนา เมื่อมันถึงที่สุดแล้วมันมีหลักอยู่บนว่าจงเฝ้าดูรู้เห็นสภาวะทุกข์ อย่าเป็นทุกข์ลักษณะหรือทุกขเวทนาจนมันถึงที่สุด แล้วมันจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ เรารู้ล่วงหน้าไว้ก่อน วิชาไว้ก่อน จงเฝ้าดูรู้เห็นทุกข์ ให้มันถึงที่สุดเราจะเห็นที่สุดแห่งทุกข์ มันขึ้นมาเต็มที่เลยพุ่งขึ้นมาเผา เราร้อนอยู่ มึงจะร้อนไปถึงไหนก็ช่างหัวมึงอะไร มึงเป็นเวทนามึงเป็นเวทนาเจตสิกเป็นสิ่งที่อยู่ในจิต จิตของกูต่างหาก มึงมาอาศัยอยู่นี่นานแล้วอุปทานขันธ์แต่ก่อนที่กูรักสุขกูเกลียดทุกข์ บัดนี้กูไม่รักสุขแล้วกูไม่เกลียดทุกข์พ่อกูบอกว่า ทุกขังอริยสัจจังปริเยยังทุกข์เป็นของจริงแท้แน่นอนให้ปริเยยังให้กำหนดรู้ยาตะ ให้มีปริยารู้รอบว่าให้กำหนดรู้ ชนไว้ ชนไว้ มันจะมีอนิจจตาไม่เที่ยง มันจะไม่อยู่ของเก่าทุกขลักขณัง มันจะเป็นทุกขลักษณะคือไม่อยู่ของเก่ามันขึ้นมาได้มันก็ดับได้อุปาทะเกิดขึ้นถีติตังอยู่แล้วขังข้ามันจะดับไป ตัดใจ รู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก่ แต่สุดแท้เราก็ไม่แพ้มันเราก็ชนะมันก็ขึ้นมา สุดท้ายสี่ชั่วโมงครึ่งมันก็ดับสลาย กลับคืนไป ความร้อน หลังจากความดับ ดับทุกข์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ ดับไปความเย็นก็เข้ามาแทนที่ เย็นขึ้นมาจากตาตุ่มขึ้นมาหัวเข่าขึ้นมาเอวหาหลังหาตัว วัดนี้เวลาหกนาฬิกาฆ่าเวลามาเวลาฆ่าไม่ตาย เราผู้ปฏิบัติตามเวลาก็ขอตัด ยกคัดเอาออกโดยประการฉะนี้